อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
คุณผู้ชมครับวันผูกแล้วนะครับ สามสิบ เมษายนครับสำหรับวันคุ้มครองผู้บริโภคไทย
เจ้า
แต่แต่แล้วหน่วยงานติเกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะสสจก็บอกว่าอยากจะให้มีจะอี้ทุกๆวัน
แม่นละเจ้า
จะได้คุ้มครองผู้บริโภคตึงวันนะครับ เพื่อที่จะมาได้โดนหลอกโดยเฉพาะเรื่องของการซื้อสินค้าทางออนไลน์ครับ
เจ้า อืม เจ้า
รายละเอียดของการเฝ้าระวังอย่างอี้จะเป็นจะได้พองจะได้มาอู้จากันกับผู้ร่วมรายการสองท่านด้วยกันครับ ข้างๆผมนะครับท่านรองนฤมลขันติกูลนะครับเภสัชกรเชี่ยวชาญ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ครับ และก็แหมท่านหนึ่งนะครับ คุณอัญชลีสุใจคำเจ้าหน้าที่สนับสนุนองค์กรผู้บริโภค หน่วยประจำจังหวัดเชียงใหม่สภาองค์กรของผู้บริโภค สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีเจ้า
ครับก็คงจะต้องต้องถามตังท่านรองไก่ก่อนนะครับว่าตีไปตีมาของวัน
ค่ะ อืม
คุ้มครองผู้บริโภคไทยเรามีมาเมินหรือยังครับ
เจ้า
ค่ะก็ต้องขอบคุณคุณเอกนะคะที่บอกว่าเราควรจะคุ้มครองตัวเองทุกวัน
ครับ
แต่เนื่องจากเรามาในวันนี้เพื่อจะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะที่ท่านทรงลงพระปรมาภิไธยในพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองในวันที่สามสิบเมษายน
เจ้า
ครับ
อืมเจ้า
รัฐบาลไทยก็เลยกำหนดให้วันที่สามสิบเมษายนเป็นวันคุ้มครองผู้บริโภคไทยของสากลเปิ้ลก็มีค่ะ
อืม ครับ
สากลเปิ้ลจะเป็นวันที่สิบห้ามีนา
อ
อ๋
ื
ค่ะ
อ
ม
ครับสิบห้ามีนานี่คือเป็น
อันนี้เป็นของไทย
ของของสากลทั่วโลก
แบบของสากล
ทั่ว โลกเจ้า
World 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 คุ้มครองผู้บริโภค World Consumer Protection ค่ะ
อ๋อ ครับ
สำหรับอของไทยเนี่ยเรากำหนดให้เป็นสามสิบ
สามสิบเมษาเจ้า
เมษายนเพื่อจะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าค่ะอย่างที่
เจ้า
อืม
นำเรียนนะคะ
ครับ
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นก็เอ๊ะทำไมจึงมีนะคะเพราะว่า
เจ้า
ในพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยค่ะเขากำหนดสิทธิ์ให้กับผู้บริโภคนะคะก็คือสิทธิ์ที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องคำโฆษณาถูกต้องสิทธิ์ที่จะได้รับได้เลือกเพราะว่าได้รับโฆษณาเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกเนี่ย
อืม เจ้า
อืม
ค่ะว่าเราจะเลือก A B C D กขคงอย่างเงี้ยนะผลิตภัณฑ์ตัวไหนสามก็คือสิทธิ์ที่จะได้รับความปลอดภัยจากสินค้าผู้บริโภคต้องได้รับความปลอดภัยนะคะสิทธิ์ที่จะได้รับสัญญาอย่างเป็นธรรม
ครับครับ
เจ้า
อื
แล้วก็สุดท้ายก็คือเมื่อเมื่อแบบมีปัญหาอะไรก็สิทธิ์ที่จะได้รับรองชดเชยค่าเสียหายเนี่ยค่ะอันนี้คือสิทธิ์แต่เดี๋ยวจะมีหน้าที่เดี๋ยวจะให้ทางองค์กรผู้
ม
อืม
บริโภคว่าหน้าที่ของผู้บริโภคนี่จะเป็นอะไรบ้างเพราะมีสิทธิ์อย่างเดียวแล้วเราลืมหน้าที่อย่างเงี้ยนะ
ครับ
อ๋
อ๋
คะเนาะเพราะว่าสิทธิ์
อ
อ
ทั้งหมดเนี่ย
เจ้า
ก็คือผู้บริโภคต้องดูแลตัวเองละนะตัวของพี่เองก็ต้องดูแลทำยังไงให้ผู้ให้สินค้ามีมาตรฐาน
ครับ
เจ้า
อ่าเนี่ยสินค้ามีคุณภาพอย่างอย่างถ้าเป็นของของสาธารณสุขเองจะดูแลในเรื่องของผลิตภัณฑ์และบริการสุขภาพ
อืม
เจ้า
เนาะถ้าเป็นอื่นๆใดๆที่ไม่เกี่ยวอย่างพาณิชย์เขาอาจจะเป็นเรื่องของตาชั่งที่มันมีอ่าไม่เกินไม่ไม่ไม่เป็นแบบเขาเรียกอะไรไม่ตรงเงี้ยนะ
อืม
เจ้า
ครับครับ
อ่าพาณิชย์เปิ้ลก็ดูอย่างเงี้ยค่ะขนส่งท่านก็ดูในเรื่องการรถขนส่งในเรื่องสาธารณะอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีหลากหลายที่ที่ได้ดูแลผู้บริโภคในหน้าที่ของแต่ละคนแต่
อืม
ผู้บริโภคก็ในดูแลสิทธิ์ของผู้บริโภคผู้บริโภคก็ต้องมีหน้าที่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้า
เจ้า
อืม
อื่นๆใดๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับทางผลิตภัณฑ์และบริการสุขภาพก็ที่สำนักงานที่ของศาลากลางจะมีศูนย์ดำรงธรรมอยู่ที่นั่นอย่าง
อืม อ๋
ครับครับ
เงี้ยค่ะอันนี้ก็เราพี่กล่าวทั่วๆไปโดยที่เออผู้บริโภคแต่พี่ก็ยังไม่อยากให้มาแค่วันที่
อ
30 เมษายนเป็นวัน
เนาะครับ
เจ้า
คุ้มครองผู้บริโภคเนาะก็อยากจะให้ทุกวัน
ครับ
ที่เราจะดูแลตัวเองในหน้าที่ของเราเนี่ยค่ะเพราะว่าภัยเนี่ยอย่างที่วันนี้เนี่ยจะมาในเรื่องของรวมพลังผู้บริโภคสู้ภัยออนไลน์
เจ้า
อื
เพราะว่าภัยอย่างมันมันเข้ามาใกล้ตัวละเราจะ
ม ครับ
เจ้า
ดูแลวันนี้เราจะมาให้ว่าเราจะดูแลตัวเองอย่างนี้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะวันนี้เรามาชวนคุยนะคะ
อื้อฮือ
ครับ ก็ออนไลน์อย่างที่เฮาฮู้กันว่าเฮาเองโดนเอาเปรียบมาเยอะ
ใช
แม่นเจ้า
โดนหลอ่กมาเยอะเหมือ่นกันสำหรับการซื้อสินค้าออนไลน์เนาะ
ใช ใช่ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเข้าถึงได้ง่าย
ใช่ ใช
รวด่เร็ว แล้วก็ยิ่งช่วงโควิดที่ผ่านมานี่นะเจ้า
ใช่ เจ้า
รู้สึกว่าผู้บริโภคอย่างเฮาเนี่ยคือโดนหลอกหนักขนาดเลยในเรื่องของ
ครับ
ใช่
การสั่งซื้อของออนไลน์ เพราะว่ามันส่งตรงถึงบ้าน
ใช่
จะอี้เจ้า ในเมื่อเฮาจะต้องฮู้สิทธิ์ มีได้รับความคุ้มครองแล้ว
เจ้า
หน้าที่ของเฮานะเจ้า ที่เฮาจะต้องยะต่อไปคืออะหยังพ้องเจ้า
เจ้า ในเนื่องจากว่าทุกคนเนาะก็คือผู้บริโภคนะเจ้า
เจ้า เจ้า
ครับ
เฮาสี่คนที่นั่งที่นี่ก็ผู้บริโภคเนาะเ
อืมเจ้า
ครับ
จ้าหน้าที่ภาครัฐเอกชนประชาชนทั้งหลาย ก็คือผู้บริโภคทุกคนนะเจ้าจริงๆแล้วถ้าอู้ถึงหน้าที่เนี่ยเจ้าคิดว่าสิ่งที่เป็นผู้บริโภคทุกคนควรจะรู้ก็คือว่าอันที่หนึ่งเนี่ยเราต้องต้องรู้ทันเราต้องรู้สิทธิ์ของตัวเองนะเจ้าว่า
อืมเจ้า
ในฐานะที่ผู้บริโภคเมื่อใดก็ตามที่เราได้เปิ้นฮ้องว่า ได้จกจกกระเป๋าเพื่อซื้อบริการนั้นๆ
จ่ายไปแล้ว
ครับ
เราคือผู้บริโภคเราต้องได้รับความเป็นธรรมเนาะเจ้า
เจ้า อืมเจ้า
อืม
ทีนี้พอเราบ่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยเจ้า เราควรจะนี่จะได้เราก็บ่ควรจะอยู่เฉยๆเนาะเจ้าจ้าง
ครับ
อืม
มันเตอะนี่เฮา
เจ้า
เฮาบ่เอาเนาะเจ้า
ครับครับ
เฮาบ่จ้างมันเตอะนะเจ้าเฮาจะต้องช่วยกันเจ้า
เจ้า
เมื่อเฮาฮู้สิทธิ์แล้วเฮาก็ต้องเข้าถึงสิทธิ์นะเจ้า ของดีมีคุณภาพโฆษณาหลายๆครั้งเฮามักบอกว่าได้ยินว่าโฆษณาโอ้อวดอีเนาะเจ้าแต่ว่าพอเออมันโฆษณาเกินจริงไปแล้วล่อจุเฮาอีนะเจ้า
เจ้า อืม
อืม
เมื่อเฮาเจอแบบนี้เฮาฮู้สิทธิ์แล้วเฮาก็ต้องเข้าถึงสิทธิ์เฮาตัวในฐานะผู้บริโภคนะเจ้าอย่างที่ท่านรองนายแพทย์สสจได้อู้ถึงนะเจ้าว่า
เจ้า
ผู้บริโภคเนี่ยเฮามีสิทธิ์ที่ได้รับการคุ้มครองนะเจ้าห้าข้อนะเจ้า
เจ้า
ครับ
เมื่อเฮาถูกเฮาถูกละเมิดหรือเฮาถูกเอาเปรียบในฐานะผู้บริโภคนะเจ้าเฮาก็ต้องส่งเสียงตัวนะเจ้าก็อย่างที่ว่านะคะว่ามาเอาจังมันเตอะละนะเจ้าเฮาก็
เจ้า อื
อืม
ม
ต้องช่วยกันส่งเสียงหรือร้องเรียนก็ได้นะเจ้าหรือเข้าหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเบื้องต้นเนี่ยหน่วยงานหลักนะเจ้าอย่างที่ท่านได้อู้ถึงนะเจ้าว่า ในส่วนของภาครัฐเองเนี่ยจะมีศูนย์ดำรงธรรมนะเจ้าที่อยู่ที่ศาลากลางนะคะแ
เจ้า
ครับ
ต่ในขณะเดียวกันนะเจ้าภาคประชาชนเฮาก็มีศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคภาคประชาชนถ้าท่านสะดวกใจนะเจ้าก็มาที่ภาคประชาชนด้วยกันนะเจ้าอันนี้คือเปิ้นฮ้องว่าอยู่ในขั้นตอนของการส่งเสียงเนาะ
อืม
เจ้า
ส่งเสียงร้องเรียนนะเจ้าว่าเราจะมีการ
ครับ
เราถูกละเมิดสิทธิ์ในฐานะผู้บริโภคนะเจ้าที่ได้ได้ใช้บริการไปได้จ่ายไปแล้วนะเจ้าพอเรา
เจ้า
ส่งเสียงร้องเรียนเข้าไปแล้วอันนี้ถือว่าเราใช้สิทธิ์ในฐานะผู้บริโภคแล้วนะเจ้า ในในส่วนของการดำเนินการนะเจ้าหน่วยงานต่างๆที่เปิ้นรับผิดชอบเนี่ยเปิ้นก็จะมีขั้นตอนเนาะอย่างซื้อสินค้าอย่างปีนี้อย่างเฮาถึงเป็นธีมรณรงค์ในเรื่องของรวมพลังผู้บริโภคสู้ภัยออนไลน์เพราะว่าโลกไอทีมันไปไกลนะเจ้า
เจ้า
ครับ
เจ้า
สิ่งที่ศูนย์เฮาเจอเนี่ยอย่างเช่นผู้สูงอายุอะเจ้า
เจ้า
บ่บ่ขอลูกหลานซื้อของเฮ้อกลัวลูกหลานบ่ให้ซื้ออี
อืม อากลัว
อา
นอ
โดน
ครับ ๆ
ลูกหลานเดือด
อยู่หน้าอยู่อยู่บ้านคนเดียวนะเจ้า
อาเจ้า เจ้า
ครับ
เปิ้นก็สั่งนะคะสั่งต่าง
เจ้า
อืม
ออนไลน์เจ้าพวกอาหารเสริมพวกผลิตภัณฑ์ทั้งหลายอะเจ้า
อืม เจ้า
ครับ
แต่ว่าในอาหารเสริมในผลิตภัณฑ์เนี่ยมันควรจะต้องต้องดูนะเจ้าว่า
เจ้า
อ่ามันมีอย.มีใบ ใบเปิ้นฮ้องว่าเลขหมดอายุหรือว่าเป็นสินค้าที่โฆษณาโอ้อวดเกินจริงก่อนนะเจ้า
เจ้า อืมเจ้า
ครับ ๆ
เปิ้นก็ซื้อกันไปซื้อกันไปยังมาปอนะคะเปิ้นไปแบ่งกันกินตัวนะคะอันนี้คือในส่วนของผู้สูงอายุ
อืม
มันก็อันตราย
นะเจ้า
ครับ
เนาะเจ้า
หรือในส่วนของคนวัยแรงงานเองนะเจ้าเนื่องจากที่เจ้าเน้นเรื่องของผู้สูงอายุเพราะว่าสังคมไทยเฮาหรือสังคมเชียงใหม่เฮาเริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนาะ
ๆ ๆ
เจ้า
ครับ
แล้วเปิ้นก็อยู่บ้านคนเดียวเจ้าก็เจ้าลูกหลานค่ะก็สั่งตังออนไลน์เจ้าแต่ส่งส่งทางไปรษณีย์ไปให้ผู้สูงอายุทั้งในเรื่องของอาหารเสริมจะอี้เฮาก็เจอนะคะ
อืมเจ้า อ๋อเจ้า
อืม
แต่เพราะว่าสั่งไปแล้วบ่ได้ของจ่ายตังไปแล้วแต่ของมาไปถึงถึงตัวผู้ส่งอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้า อ๋อ เจ้า
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นภัยผู้บริโภคที่เจอเยอะนะเจ้าในในช่วงของสถานการณ์ในตอนนี้นะเจ้า
อืม
ครับครับ
เจ้า
ก็คือบ่ตรงปกค่ะ
ครับ ท่าน ท่านท่าน
อืม
ท่านรองครับ ถ้าอู้ถึงสิ่งที่เราควรต้อง ต้องระวังกับการซื้อสินค้าออนไลน์เรื่องสุขภาพอย่างเงี้ยครับ
เจ้า
เราต้องสังเกตอะหยังพ่องนอกจากจะดูว่าเพจเนี่ยเชื่อถือได้หรือไม่ตัวอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ก็อย่างนี้ค่ะ อย่างถ้าเป็นกลุ่มของของสาธารณสุขดูแลสุขภาพก็จะเป็นผลิตภัณฑ์แล้ว
ครับ ครับ
เจ้า
ก็บริการสุขภาพนะคะ ผลิตภัณฑ์สุขภาพเมื่อกี้นี้ทางทางทางผู้บริโภคทางคุณจิ๊บก็บอกว่าในเรื่องของผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุก็ยังภัยยังเหมือนเดิมนะคะคุณเอกก็เรื่องของความเจ็บความปวด
ครับ
ความดูแลสุขภาพเจ็บ
อืม เจ้า
เพราะว่า
หัวเข่าปวดข้ออย่างเอี้ย
เหมือนเดิม
มันก็จะต้องแบบซื้อมา
อ่าใช่จากเดิมนี่ขายในตะกร้านั่นก็ค่ะขายเดิมอาจจะขายร้านชำเดี๋ยวนี้มันออนไลน์ค่ะ
อาครับ ครับ
อืม
ทางออนไลน์มันจะเยอะ
อืม
เข้าถึงง่ายเจ้า
มากๆเพราะฉะนั้นพี่ก็ยังใช้คำเดิมค่ะคุณเอกว่าเอ๊ะ
ครับ
อาหารคืออาหาร
อา เจ้า
ยาคือยา อาหารจะมาลดความเจ็บปวดได้จังใดเนี่ยค่ะ
ครับ
อืม
เนี่ยก็ต้องเอ๊ะเลยเราเราต้องต้องไม่เชื่อก่อนเลย หรือแม้แต่เรื่องของการโฆษณา
เจ้า
เรื่องของความสวยความงาม หน้าขาวภายในเท่านั้นเท่านี้วันหรือว่าเป็น
อืมเจ้า
V shape เป็นตัวนี้โบท็อกตัวนี้นำเข้าจากต่างประเทศแอร์ถือมาเองอะไรแบบนี้นะ
อื ม
อืมเจ้า
คะ ซึ่งมันไม่ใช่เราจะแน่ใจได้ยังไงว่ามันเป็นหนึ่งเป็นเป็นตัวสินค้าตัวนั้นจริงๆ
ครับ
อย.ไม่มีนำบอกว่านำเข้าเข้ามา
เจ้า
แล้วมันได้ตัวตามนั้นไหมมันถ้าเป็นเรื่องของยาเรื่องของอะไรเนี่ยมันอาจจะมีการปลอมมันเรียกว่าอะไรนะมีการเจือปนสิ่งที่เป็นอันตราย ถ้ามันไม่ได้ควบควบคุมอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้า เจ้า
นะคะและที่สำคัญก็คือว่า ถ้าพูดถึงเรื่องการเจ็บปวดนะคะทุกวันนี้มันมีค่ะบางทีมันเป็นเครื่องดื่มบางทีอาจจะมีอย.
ครับ
อืม
ค่ะคุณจิ๊บแต่ว่าเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรแต่ไฉนมันลดอาการปวด
อืม
อื
อ่าแล้วเราก็เจอเว็บพวกนี้เยอะมากๆจะให้เรา
ม ครับ
report report แบบรายงานว่ามันหลอกลวงเนี่ยมันก็มาเกิดขึ้นมาใหม่อยู่เสมอเพราะฉะนั้นผู้บริโภคค่ะเอ๊ะก่อนเลยไม่น่าเชื่อเป็นไปไม่ได้
อืมเจ้า
หรือถ้าเป็น Product จริงๆนะคะถ้ามันซื้อมาแล้วไม่ตรงเนี่ยอันนี้มันก็ยังอีกเรื่องนึงเนาะแต่ว่าไม่ถูกตั้งแต่ต้นแล้วอันนี้อันตราย
อืม
เจ้า
ไม่ถูกตั้งแต่ต้นแก้ปวดแต่ว่ามาถึงเราแล้วก็เราก็กินกินเพราะเราพบว่า ชาวบ้านนะคนแก่ที่อยู่คนเดียวเนี่ยสั่งเข้ามาแล้วเชื่อไงคะไม่ไม่ได้แบบว่า
ครับ
อืม
มันหายอ่ะกินแล้วดีอ่ะ
คือเขาอยากหายนั่นแหละเจ้า
เขาอยากหายอ่ะกินแล้วดีอ่ะมันก็ขายได้ไงคะแล้วตัวยาตัวที่ตัวอย่างที่เขาเรียกตัวยาที่ใส่ใน
เจ้า
product พวกนี้ผลิตภัณฑ์พวกนี้มันเยอะกว่าที่เป็นเม็ดๆที่คุณหมอจ่าย
อื
อื
อ่าเพราะฉะนั้น
ม
ม
กินก็ติดใจอย่างเงี้ย
ครับ
เจ้า
ค่ะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยต้องเอ๊ะก่อนเลยเราไม่สั่งไม่สั่งแต่พอสั่งแล้วแม้ว่าสมมุติว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นมันมาแล้วมันไม่ตรงปกเนี่ยอ่าอันเนี้ยเราก็มาดูละเพราะเดี๋ยวนี้มันต้องถ่ายวิดีโอก่อนใช่ไหมคะ
อาแม่นเจ้า
ครับ
อ่าแล้วต้องถ่ายวิดีโอก่อนก่อนที่จะจ่ายเงินแต่บางทีเราไม่อยู่บ้านอะ นั่นก่อน
เนาะ
เจ้า แม่นเจ้า
<laughs> โอนไปแล้วเอีย
<laughs>
โอน
ค่ะ
เออ ๆ
แล้วแม่นเจ้า
เพราะนั้นอย่าเชื่อและเชื่อสื่อใดๆที่มันจะไม่น่าเป็นไปได้เนี่ยเราต้องเอ๊ะก่อนแล้วเราดูแลตัวเราเองทุกวัน
เจ้า อืม
เพราะเมื่อ
ครับ
เจ้า
กี้เนี่ยก่อนเข้ามาพวกพี่ยังถ่ายกล้องโทรศัพท์เซลฟี่กันอยู่เลย
เจ้า
มัน V shape มากเลยอ่ะ
อ๋อ
อืมนั่นแหละ
อ่าเราบอกเนี่ยมันทำไมมันเออมันมีแอปทุกอย่างที่จะจะจะหลอกลวงเราได้เพราะฉะนั้นเราเนี่ยผู้บริโภคต้องจิตให้มั่น
<laughs> ขนาดกล้องเออ ยังมีแอปเจ้า เจ้า อา
จิตให้
ครับ
เอ๊ะสงสัยก่อนเจ้า
มั่นคงแล้วก็ หาอ่าสเอ๊ะมันใช่เหรอใช่แล้วแล้วก็หาข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้อ่าอย่าไปหา
เจ้า เจ้า
อืม
อืมเจ้า
ข้อมูลจากบริษัท
อืมเจ้า
เออมันก็ดีหมดทุกอย่างอยู่แล้วไม่หรอกค่ะมันไม่มีเสียหรอกแต่จริงๆแล้วมันก็ต้องอ่ามัน
ครับๆ
แม่น
ก็ต้องมีข้อมูลถ้าไม่แน่ใจก็ถามเจ้าหน้าที่ทางด้านสาธารณสุขได้มันก็จะมี
เจ้า อืมเจ้า
ทุกจังหวัดนะคะทุกจังหวัดจะมีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคอยู่เนี่ยค่ะทุกโรงพยาบาล
เจ้า เจ้า
ครับ
ก็จะมีเภสัชกรที่ดูแลในเรื่องงานคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าเป็นที่สาสาธารณสุขอำเภอ
เจ้า
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่ใกล้ท่านนะคะหาข้อมูลจากผู้จากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก่อนแต่ก่อนอื่นเลยก็คืออย่างที่บอกว่าคำนี้ใช้ได้เสมอ
อืมเจ้า สงสัยไว้ก่อน
อืม
เอ๊ะไว้ก่อนว่า
เจ้า
เอ๊ะไว้ก่อน
มันเป็นไปได้ยังไงที่ผลิตภัณฑ์สุขภาพอาหารมารักษาโรค
เจ้า อา เจ้า
มันต้องเป็นยากะ
เจ้า
ครับ
การที่จะขึ้นทะเบียนเป็นยามันก็ต้องมีระเบียบของมันอยู่เนี่ยค่ะขึ้นทะเบียนยา
เจ้า
อืม
อย่างเงี้ยค่ะเราดูแลตัวเราเองนะคะ
เจ้า
ก็จะทำให้เรารอดพ้นแต่เมื่อเราหลุดไปละ เราโดนไปแล้วแล้วก็จะต้องอ่าหนึ่งต้องอ่าหนึ่งก็ก่อนที่จะจ่าย
อืม แม่น อะถ้า เจ้าถ้าโดนแล้วจะต้องเยียะจะใดต่ออะเจ้า
อ่าอ่าทางทางนี้เลยค่ะทางด้านผู้บริโภค
ถ้าโดนหลอก พอได้มาไม่ตรง
โดนหลอก
อ่าสมมติอ่า
ปกพ่อง
เจ้า
ไม่ตรงปก
ของบ่มา อา จะอี้เฮาจะเยียะจะใดต่อเจ้า
เจ้า ถ้าถ้าเราเจอแบบนี้นะคะ
เจ้า
มันก็จะมีหลายประเภทเนาะเจ้าที่เราสั่งออนไลน์ อย่างเช่นของมาแล้วของบ่ตรงปกนะคะ
อืมเจ้า
ครับ
ของบ่ตรงปก เอ๊ะ เนี่ยจะได้ดีหาบดีจังมันเตอะนะเจ้าอันดับแรกนะคะเราต้องแจ้งความลงบันทึกไว้นะเจ้า
อืมเจ้า
คือนอกจากว่าของการเปิดและถ่ายวิดีโอในช่วงนั้นนะคะช่วงนั้นแล้วก็แจ้งมีอยู่สอง
เจ้า
สองตี้นะคะ คือธนาคารกับสถานีตำรวจนะเจ้าเรา
เจ้า
ครับ
ต้องไปแจ้งอายัดนะคะ จากธนาคารนะเจ้า
อืม
ทีนี้แจ้งอายัดเงินเงินบัญชีที่เราโอน ถ้าเราโอนนะคะเราโอนไปแล้วเนี่ย
เจ้า
เนื่องจากว่ามันต้องใช้ใบแจ้งความตัวเจ้า เราก็ต้องแจ้งความตัว
อืม
ทีนี้แจ้งความเนี่ยมีอยู่สองวิธีแห่งเหมือนกันนะเจ้า
เจ้า
ก็คือไปที่โรงพักที่ใกล้บ้านนะเจ้า อันที่สองก็คือเปิ้นมีแจ้งความออนไลน์เนาะ
เจ้า
ก็กดแจ้งความออนไลน์ไปนะเจ้า ทีนี้เนื่องจากว่าอย่างที่ว่านะเจ้าว่า นอกจากของบ่ตรงปกแล้วสิ่งที่ตั้งในส่วนของผู้บริโภคนะคะเฮาอู้กันว่าเอ๊ะจะอีนี่มันบ่ตันนะเนาะว่าว่าพอเจอแล้วมันจังเปิ้นฮ้องว่าภาษากำเมืองว่ามันตกสะเกิดเนาะ
ตกสเกิร์ตไปแล้ว
ครับครับ
ตกสะเกิดแล้วมันเป็นเงงงงนะเจ้า
เจ้า เจ้า
อืม
ก็เลยว่าถ้าจะอ่านเนี่ยจริงๆมันต้องแก้ในระดับของนโยบายไปตัวเหมือนกันนะเจ้าทีมที่เฮาอู้ถึงว่าเฮารวมพลังผู้บริโภคสู้ภัยออนไลน์เนี่ยอพอโดนจะอี้แล้วนอกจากการรวบรวมหลักฐานและการดำเนินการแบบนี้แล้วนะเจ้า
เจ้า เจ้า
ตอนนี้นะในเครือข่ายของสภาผู้บริโภคนะเจ้าเฮาชวนเชิญชวนนะคะว่าถ้าไข่นะเจ้าโดนโดนเรื่องของออนไลน์นี้นะเจ้าโดนหลอกบ่ตรงปกบ่ได้ของสินค้าโฆษณาเกินจริงขอให้ช่วยร้องเรียนนะเจ้าช่วย
ครับ
อืมเจ้า
ร้องเรียนไปที่หนึ่งห้าศูนย์สองนะคะหมายเลข
ครับ
เจ้า
โทรศัพท์นะเจ้าแล้วก็เปิ้นก็จะส่งเรื่องมาที่จังหวัดเชียงใหม่เฮาเพื่อให้เฮาช่วยดำเนินการในการช่วยผู้
อืม
อืม
บริโภคแก้ไขทีนี้มันมีความสำคัญจะได้เจ้า
ครับ
ตัวเลขของการรับเรื่องร้องเรียนเนี่ยเราจะได้ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เปิ้นเห็นเนาะว่าโอ้
เจ้า อืม
มันหนักนะในพื้นที่ที่เจอเราต้องช่วยกันแก้ไขเรื่องนี้และ
เจ้า
ครับ
สิ่งที่เราคิดง่ายๆนะคะว่าตอนที่ถึงเรากรณีโอนเงินเนาะเราต้องอายัดเงินแต่ว่าอันที่มาถึงแล้วก็ส่งของหน้าบ้านละ
เจ้า อืม
คือคนแล้วต้องจ่ายจ่ายของปลายทางเนี่ยเนาะจ่ายของปลายทางคนส่งเปิ้นบ่ได้ยืนรอเขาพอถ่าย
เจ้า
อื
วิดีโอนะคะ
แม่นเจ้า
ม
เปิ้นส่งให้เขาแล้วเปิ้นก็ไปละเฮาถึงได้มาถ่ายคลิปวิดีโอเออโอนเงินไปแล้วไอ้เจ้าเ
ครับ
แม่นเจ้า
พราะฉะนั้นสิ่งที่เฮาอู้กันว่าเอ๊ะถ้าจะอ่านนะเฮาต้องรณรงค์และขอเปิ้นช่วยในในระดับนโยบายก็คือว่า จะต้องมีการยินยอมให้ผู้สั่งซื้อออนไลน์เนี่ยสามารถเปิดหีบห่อได้ก่อนแล้วก็จ่ายตังค์แล้วขอคนส่งของเนี่ยยืนเป็นพยาน
อืม แม่นเจ้า
อื
ให้ตัวก่อนอะไรอย่าง
อืมแม่น
ม
เงี้ยค่ะ
เจ้า
ครับครับ
ทีนี้จะทำได้มันต้องเป็นนโยบายในระดับบริษัทในระดับอ่าเป็นกฎหมายเป็นอย่างที่ต้องคุ้มครองผู้บริผู้บริโภคตัวอาเจ้าเพราะฉะนั้นก็
เจ้า เจ้า
อืม
เลยเจ้าก็เลยคิดว่าอันถ้าเราจะช่วยกันแต่แต่ในเรื่องนี้เนี่ยก็อยากจะขอเชิญชวนร่วมกันส่งเรื่องร้องเรียนมาเจ้าบางเรื่องอาจจะแก้ได้บางเรื่องแก้ไม่ได้แต่ทำให้เห็นว่าตอนนี้นะมันไปเนาะมันไปถึงแม่แจ่มถึงกัลยามันออนไลน์ไป
เจ้า อ๋อเจ้า
ครับครับ
ได้หมดเลยเนี่ยเจ้าไป
เจ้า
อืม
ได้ถึงทุกที่ทุกกลุ่มเป้าหมายค่ะ
ถ้าเป็นสตางค์เล็ก
ครับ
ๆ น้อย ๆ นี่ได้ก่อเจ้า
ได้เจ้าเพราะว่าเฮาเฮาจะบอกว่าบดีจ้างมันเตอะนะ
อืม อืมเจ้า
น่ะ
เฮาเจ้าหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนของศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคภาคประชาชนเนาะ
เจ้า
ครับ
เปิ้นก็จะติดต่อกลับไปแล้วก็เปิ้นฮ้องว่าสอบข้อเท็จจริงเนาะว่าเกิดสถานการณ์ไอ้หยังจะได้เป็นจะได้นะเจ้าสิ่งที่เฮาคาดหวังก็คืออันที่หนึ่งเปิ้นได้ตังคืนเนาะแต่ว่าได้ตังคืนอาจจะเป็นปลายทางคือเป็นความคาดหวังปลายทางแต่อย่างน้อยเบื้องต้นเนี่ยเฮาขอให้มีเห็นภาพในเรื่องของการร้องเรียนว่ามันเกิดปัญหาขึ้นในระดับพื้นที่นะละอ่อนก็โดนเนาะจริงๆออนไลน์มันไม่ใช่แค่อาหารเสริมไงเจ้า
เจ้า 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 อืม เจ้า เจ้า อืม
ครับ
เจ้าแม่น
มันเป็นเรื่องของการเล่นเกมการหลอกโอนเงิน
ทุกอย่างเลยเนาะเดี๋ยวนี้เจ้า
อืม
หางานไปอยากอยากมีรายได้ช่วย
อืมเจ้า
ครับ
พ่อแม่ในช่วงปิดเทอม
ครับ
สมัครขายขายของออนไลน์แต่เปิ้ลจะบอกว่าโอนตังไปก่อนเนอะ
อา เจ้า แม
แล้วเดี๋ยว่จะจะได้ยอดนี้มาโอนรอบนี้ไปอ่ะโอนกำห้าร้อยหกร้อยยังหมอปอมีหลักพันมีหลักหมื่นเพิ่มขึ้นเนี่ย
น ๆเจ้า อื ม
อื
เจ้าแล้ว
ม
ละอ่อนวัยรุ่นละอ่อนน้อยเนี่ยจะบ่กล้าบอกผู้ปกครองเจ้า
ครับ
อืม
ก็เลยว่าในส่วนของภาคประชาชนเราเองเนี่ยเราก็จะทำงานในเรื่องนี้แล้วก็ทุกกลุ่มเป้าหมายเนาะก็อยากจะเชิญชวนให้เข้ามาร้องเรียนที่เฮานะเจ้า
ครับ
เจ้า
ครับครับ
ค่ะ
พี่ไก่เอ่อทุกทุกปีเขาจะได้ป้ากันอย่างช่วงเนี้ยนะครับพูดถึงแล้วก็แต่ละปีแต่ร้องไก่ก็จะได้มาเตือนเรื่องสเตียรอยด์ตัวไว้เรื่องสินค้า
ค่ะ ค่ะ
เจ้า
อย่างอย่างปีนี้ก็ยังคงมีเข้ามาแล้วก็โดนหลอกนักอยู่ก็ครับ
ค่ะ ยังมี ยังมีเหมือน เหมือนเดิม
อืม
ครับ
ค่ะว่า ว่ามันมีเยอะ
อืมเจ้า
แล้วก็มีคนป่วย
อืม
มีคนที่ใช้จนกระทั่งอย่างที่บอกภัย ถ้าพูดถึงแก้ปวด
ครับ
เจ้า
นะในเรื่องของสเตียรอยด์ที่ผสมในลูกกลอน ผสมในอาจจะเป็นยาชุด หรือเป็นในเครื่อง
ครับ
เจ้า
ดื่มที่มีอย.นะคะ
เจ้า
บางคนกินแล้วก็ทำให้เข้าโรงพยาบาลก็มี บางคน
อืม เจ้า
อืม
อย่างที่พี่บอกว่าสเตียรอยด์เนี่ยถ้าใช้ใช้ไปเนี่ยมันจะทำให้กดภูมิคุ้มกัน แล้วก็
อืม
ทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เจ้า
ทำให้กระดูกเราผุก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็ทำให้ภูมิคุ้มกันเราเนี่ยไม่ได้ทำงาน เพราะว่าตัวสเตียรอยด์เนี่ยแพทย์จะใช้ในการรักษาโรคพุ่มพวง กดภูมิคุ้มกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือแก้หรือว่ามันจะไม่ใช้ในการแก้ปวดเป็นช่วงแรกๆเขาเรียกว่าไม่ใช่ตัว
เจ้า เจ้า
อืม
เลือกตัวแรกเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ยังมีอยู่
ครับครับ
อย่างที่พี่บอกว่าแต่ละบางทีกินแต่ละที่ตอนที่เขาให้กินเนี่ยเรียกว่าแต่ละโดสเนี่ยนะคะ มันเยอะมากกับเมื่อเทียบกับยาเม็ด
อืม
เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าจะมีคนที่เสียชีวิต จากสเตียรอยด์จากเรื่องแก้ปวดนี่ยังมีอยู่นะคะ
เจ้า เจ้า
แล้วก็คือพี่จะบอกว่าถ้ากินเนี่ยถ้าคนที่บ้านกินหรือเห็นพ่อแม่เรากินอย่าให้เขาหยุดทันที
อืม
เพราะเรามีคนคนที่แบบพอพอเห็นว่าเอ้ยมันเป็นอันตรายแล้วหยุดจึกคนไข้คนนั้นเสียชีวิตเลยค่ะช็อกแล้วก็เสีย
อ๋อ
อ๋อก็ครับ
ชีวิต เพราะว่ามันไปกดไอตัวไม่ให้ร่างกายสร้างสเตียรอยด์
เจ้า
ฮอร์โมนสเตียรอยด์เนี่ยมันเป็นฮอร์โมนในร่างกายเราธรรมชาติซึ่งทำให้สมดุลของร่างกายเราเราดีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราไม่เครียดเราไม่ปวดหรืออะไรทำให้เรามีผ่อนคลายอะไรเงี้ยพอไปกดปั๊บเนี่ยมันทำให้
อื ม
เจ้า
มันทำให้พอหยุดปั๊บเนี่ยมันไม่สร้างร่างกายขาด
เจ้า
ช็อกแล้วก็เสียชีวิตมันก็มีอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยค่ะถ้ากินไปนานๆจนเอ่อเรียกว่าสะสมไขมันหน้าบวมเป็นหนอกอะไรเงี้ยก่อนที่จะหยุดให้ไปหาหมอได้เขาจะตรวจสเตียรอยด์ในร่างกายเราแล้วเขาจะค่อยๆลดโดส
เจ้า อืม เจ้า
ลดลดหลักลดขนาดที่เรากินแต่ละวันแล้วจะทำให้เรามีชีวิตคือไม่ไม่ไม่ช็อกแล้วก็เสียชีวิตยังมีค่ะคุณเอกแล้วก็เมื่อไม่นานไม่กี่วันนี้ก็ไปทางทางผู้บริโภคเองกับทาง
เจ้า อืม
ครับ
พื้นที่เองก็ได้ไปลุยที่ตลาดงัวมั้งค่ะ
อ๋อครับ
ไปจัดการพวกพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นอันตรายเพราะฉะนั้นมันยังมีอย่างที่บอกว่ามันยังมีทั้งในตลาดมัน
อ๋อเจ้า
ครับ
ยังมีทั้งยังมีทั้งขายตะขายในตะกร้าอะไรหรือในร้านชำหรือว่ารักกันกินแล้
เจ้า
อืม
อาบอกต่อ
วดีมาแบ่งกันยังมี
ๆ กันอี้นะเจ้า
อ่าซึ่งเหล่านี้มันไม่ได้มีบางทีอย่างที่พี่บอกอาจจะมีมีเลขทะเบียนอย.
เจ้า
ถูกต้องแต่บอกว่ารักษาแก้ปวด
ครับ
อ
ไม่ใช่อย่างนี้ยังมี
อืม
ืม
ค่ะแล้วมันจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผู้บริโภคแขกต้องจิตใจต้องแน่วแน่แล้วก็เอ๊ะอาหารไม่ใช่ยารักษาโรคเนี้ยค่ะแล้วก็หาข้อมูลไม่รู้ไม่แน่จริงไม่ไม่แน่ใจก็ถามเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่อยู่ใกล้ตัว
เจ้า อืมเจ้า เจ้า
ครับดีกว่าเนาะ
อ่าค่ะดีกว่า
อันนี้เป็นสเตียรอยด์ในยาเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นสาว
ใน
ๆ นี่คือจะได้ยินสเตียรอยด์ที่เปิ้นใช้กับความงาม
คำเป็นสิว
เครื่องสำอางเอ้
อาเครื่อง
อ่าซึ่งซึ่ง
ยเหรอ
สำอางที่
ที่เขาจะไปอ่าให้หน้าขาวเพราะว่ามันจะ
ขาวขึ้นแม่น ๆๆเจ้า
อืม
ทำให้หน้าเราบาง
อ๋อ
อ๋
อ่าเพราะใช้ใช้ไปเนี่ย
เจ้า
อ
บางทีแล้วจะแพ้ได้เป็นสิวด้วยนะ
ครับ
แพ้สิวสเตียรอยด์แม่งก็ค่ะต้องหยุดแล้วทำให้หน้าเราบางเพราะตัวสเตียรอยด์เองจะทำให้หน้าบางค่ะเหมือนหน้า
อืมเจ้า อืม เจ้า
อืม
เราใสแม่งก็ค่ะเห็นเห็นเส้นเลือดอะไร
ครับครับ
เหมือนเวลาที่เปิ้นโฆษณาขาวภายใน
อย่างเงี้ย
เจ็ด วัน
อ่าบางทีจะมีสเตียรอยด์
อันนี้คือเกินจริง เกินแต๊ม
นั่น ไม่ไม่
อืม
ากๆ
ไม่มีอะไรที่จะขาวภายในเจ็ดวันนะคะ
อ๋อ มันต้องค่อย ๆเป็น
ครับ
แล้วยิ่งสำคัญบางทีผิวเราไม่ใช่คนขาว
ค่อยไปนะเจ้า แม่นเจ้า
เนาะเขาก็จะอี้อยู่แล้วอ่ะ
คนไทยเนาะ แต่คนไทยเนี่ยคือ
พี่
อยากขาว
ชอบมาก
คนเมืองเนี่ยโชคดีว่าว่าขาวแต่ว่าถ้าเป็นคนภาคอื่นอาจจะแบบเนาะพี่ไม่ได้คือนะแต่ว่าบ้านเราเนี่ยจะขาว
อยากขาว แม่นเจ้า เจ้า
ครับ
ขาวอยู่แล้วแต่พี่ไม่ใช่คนคนพื้นคนเหนือโดยตรงพี่ก็
เจ้า เจ้า
อืม
ยังไม่ได้ไม่ได้ขาวใช่ไหมเมื่อเทียบกับน้องใช่ไหมแต่พี่ก็ภูมิ
ครับ
นี่ก็ไม่ขาว
พี่ก็ภูมิใจในความไม่ขาวของพี่เพราะว่า
เนาะ
อืม
ถ้าการเป็นผิวคล้ำเนี่ยมันจะทำให้เราแสงแดดที่เข้ามาเนี่ยมันก็จะช่วยกรองได้ระดับหนึ่ง
เจ้า เจ้า อ๋
ครับ
นะคนขาวสังเกตว่าแม่เราที่ขาวเนี่ยตรงเนี้ยถึงวัยวัยหนึ่งเพราะบางทีทำอาหารทำอะไรใช่ไหมมันนี่จะตกกะ
อเจ้า เจ้า เป็นกระ
ตกกระไปเห็นแล้ว
อ่า
เจ้าก็ต้อง
เอ้นะครับ
อ่า
ระมัดระวังตัว
ครับ
เนี่ยค่ะ
แสดงว่าเวลาเปิ้นโฆษณาไปขาวภายใน เจ็ด วันนี่คือ
ก็บไดีหลง
ไม่มี
มันเกินจริง
เจือ
อันนี้มีความผิด
ไม่ควร
ครับ
ก่อเจ้า
โฆษณาเกินจริงมีความผิดค่ะ
เจ้า
ครับ
ถ้าถ้ามีการโฆษณาที่โอ้อวดเกินจริงมีความผิด
เจ้า
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นเครื่องสำอางเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องขออนุญาต
เจ้า
ก็แต่ว่าถ้ามันเวอร์เออเรียกเกินจริงอย่างนี้ผิดนะคะไม่ต้องขอแต่คุณต้องให้โฆษณาให้ถูกต้องแต่ถ้าเป็นอาหารต้องขออนุญาตก่อนที่จะ
เจ้า
ครับ
มาโฆษณาสรรพคุณอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ผิดทั้งทั้งอันทั้งคือทั้งสองอันถ้ามันโฆษณาโอ้อวดเกินจริงที่ไม่ใช่
อืมเจ้า เจ้า
ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะปกติของผลิตภัณฑ์นั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้า
ต้องระวังตัวนะครับเดี๋ยวจะให้คุณอัญชลีย้ำแหมกำหนึ่งสำหรับศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดเชียงใหม่นี่คือเขาสามารถเข้าไปแจ้งอย่างได้จะได้พองครับคุณอัญชลีครับ
อืมต้องระมัดระวังเจ้า
ได้เจ้า ในส่วนของศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคภาคประชาชนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ครับ
เจ้า
เฮายินดีรับฟังเรื่องร้องเรียนนะเจ้าจากผู้บริโภคอย่างที่ว่านะคะว่าจริงๆแล้วศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเจ้าในภาคเหนือเฮานะเจ้ามีทุกเกือบทุกจังหวัดแล้วนะเจ้า
ครับ
อืม เจ้า
ถึงมาบางพื้นที่เนี่ยมาเป็นศูนย์คุ้มครองมาเป็นหน่วยประจำจังหวัดนะคะแต่ก็มีองค์กรที่ทำในเรื่องนี้นะเจ้าหรือนะเจ้าที่ง่ายๆนะเจ้ากดหนึ่งห้าศูนย์สองนะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นศูนย์ที่จะเปิ้นฮ้องว่าฮือคำรับเรื่องร้องเรียนนะคะ
ครับ
เจ้า
ทีนี้ในเรื่องของการนอกจากรับเรื่องร้องเรียนแล้วนะเจ้าเฮาก็มีกระบวนการในการช่วยเหลือผู้บริโภคเนาะว่าในส่วนไหนที่สามารถไกล่เกลี่ยได้นะเจ้า
ครับ
ก็ไกล่เกลี่ยนะคะแล้วก็ส่วนไหนที่ต้องส่งก่อต่อนะเจ้ากับองค์กรนะเจ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะว่าอยู่ในอำนาจหน้าที่ของเปิ้ลนะคะ
อืม เจ้า
อันนี้เฮาก็ต้องส่งต่อนะเจ้า
ครับครับ
เจ้า
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วเมื่อตกลงกันมาได้ค่ะเมื่อถึงขั้นต้องฟ้องร้องนะเจ้า
อืม เจ้า
ในส่วนของเฮาเองเฮามีทนายอาสาที่เข้ามาช่วยแต่ว่าอยู่ต้องอยู่ในกระบวนการที่เปิ้นฮ้องว่าพิจารณาเนาะว่าจำเป็นจะต้องใช้ทนายต้องไปถึงขั้นต้องฟ้องร้องฟ้องศาลก่ออย่าง
อื ม ครับ
เจ้า
นี้นะคะซึ่งในส่วนนี้แต่ตั้งในส่วนของศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคนะเจ้าก็จะเป็นผู้รับผิดชอบในส่วนของค่าใช้จ่ายจากทนายที่เกิดขึ้นนี่นะคะ
ครับ ครับ อืม ครับครับก็ต้องฝากกันไว้เพราะ
แล้วก็
อืม
ว่าเป็นสิทธิ์ของเฮาสำหรับ
ค่ะ
แม่นแล้วเจ้า
การซื้อสินค้าก็ย้ำกันนะครับว่า สามสิบ เมษายนก็คือวันคุ้มครองผู้บริโภคไทยบดีโดนหลอกแล้วก็บดีอย่างตีคุณอัญชลีว่าจังมันเตอะนะครับก็
เจ้า
แม่นเจ้า
ต้องช่วยกันตัววันนี้ต้องขอบคุณนะครับต่างคุณนฤมลขันติกูลครับเภสัชกรเชี่ยวชาญรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่และคุณอัญชลีสุใจคำเจ้าหน้าที่สนับสนุนองค์กรผู้บริโภคหน่วยประจำจังหวัดเชียงใหม่ยินดีทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณเจ้า
อย่าลืมคุณผู้ชมครับอย่างตีทันร้องไก่บอกอาหารก็คืออาหาร
แม่นเจ้า
ยาก็คือยาบดีหลงเจือเป็นอันขาดเลยนะครับย่างกันกำเดียวก่อนในช่วงหน้าตรวจสอบสภาพอากาศกันครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหียอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ